สวัสดีค่ะ สวนสุพรรณหรรษาวันนี้มาทำการวัดที่เพื่อทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ โดยทีมงานโชคเหลืองวิไลน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบอยครับ
ชื่อบอยค่ะ เป็นทีมงานโชคเหลืองวิไลนะคะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดินตามน้องนะคะ น้องมาวัดความลาดเอียงของที่ด้วยนะคะ เพื่อเวลาเราขุดโคกหนองนาเนี่ย ถ้าตรงไหนมันต่ำเนี่ย ถ้าเราไม่ปรับความลาดเอียงเนี่ย มันจะทำให้น้ำเนี่ย ไปอยู่ในที่ต่ำและที่สูงจะไม่มีน้ำค้างในบ่อนั่นนะคะ มันจะไม่เสมอกันนะคะ เพื่อความสวยงามและไม่ให้มีปัญหาภายหลัง ทางทีมงานเขาจะคำนวณเรื่องความลาดเอียงด้วย ซึ่งมันมันจะดีตรงนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนแมคโครทั่วไป เพราะน้องเขาใช้หลักวิชาการที่เขาเรียนมาผสมผสานกับการให้บริการขุดโคกหนองนาด้วย เราใช้เขาเนี่ย มันจะไม่ผิดหวังอะค่ะ น้องโฉนดที่ต้องดูไหม ไม่ต้องดูหรอก เพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้ต่อเนื่องใครเนาะ มันต่อเนื่องกับหลวง เห็นคนที่เขาเขาเช่านาพี่เนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้มันต่ำสุด ตรงบ่อบาดาลเนี่ย และทางนู้นน่ะ ริมถนนลาดยางอ่ะ สูงกว่าทางนี้ประมาณสิบเซน น้องก็ลอง ลองดูสิเครื่องน้องมันวัดได้ไหมเนาะน้องสังเกตเห็นเสาหลวงไหมเออเสานั้นน่ะ นี่นะคะ เดินเลยค่ะสี่ไร่ค่ะ เดินกันให้ขาขวิดเลยค่ะ น้องเขาเดินเร็วค่ะขายุเขาขายาว <laughs> เดินให้ทันค่ะครั้งแรกในชีวิตที่พี่เดินบนนาพี่เองอะเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่ตะกายไอ้พวกรถรถเกี่ยวข้าวรถอะไรลงอะนี่ถ้าเราวัดความลาดเอียงตรงนั้น มันจะไม่เสถียรต้องระดับตรงนี้ปะที่ยืนเนี่ย เนาะ เราดูไอ้จุดไอ้แปลงนั้นน่ะโฉนดได้ดีแล้วเดี๋ยวเกิดดูหลักผิดแล้วเราจะคำนวณที่ดินผิดใช่ป่ะล่ะ
อืม ใช่
มันจะมีปัญหา หนึ่งหนึ่งสองแปดใช่ถูกต้อง น้องไปดูทางนู้นอีกอะ อ๋อ วัดความลาดเอียง นี่ค่ะน้องเขาวัดเป็นจุดๆน้องไอ้เครื่องนี้มันแพงไหม ที่ถืออะ
สองแสนกว่า
สองแสนกว่า
สองแสนห้า
เหรอมันจะวัดได้แบบเหมือนคอมพิวเตอร์เลยคำนวณอะไร automatic
ใช่ครับเหมือนของกรมที่ดินเลยครับตัวเดียว
อ๋อมันใช้มันใช้จับพิกัดจากดาวเทียมปะ
ใช่
อ๋อ แม่น้องขายาวก็ขึ้นได้สิเนาะ แล้วพี่ล่ะ <laughs>
เสร็จแล้วครับ
เออเสร็จแล้วไวเนาะเพราะว่ามันทันสมัยเนาะ
ใช่
ค่ะ น้องเขาย้อนกลับไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ คือทีมงานเนี้ยมืออาชีพมากเลยอะค่ะใช้น่าจะใช้แล้วไม่ผิดหวังอะค่ะ ยังไงถ้าไม่ผิดหวังแล้วเดี๋ยวมีการบอกต่อค่ะเพราะเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนฝูงอีกหลายคนนะคะที่กำลังจะขุดโคกหนองนาและดูทางหรรษาเป็นตัวอย่างถ้าสวนสุพรรณหรรษาโอเคเขาก็จะ มีการติดต่อใช้บริการเพิ่มนะคะน้องเขาบอกว่าความลาดเอียงด้านนู้นนะคะด้านทิวของสวนมะม่วงกับ ถนนลาดยางเนี่ยนิดหน่อยไม่เกินสิบไม่ถึงสิบเซนบางจุด อ๋อน้องเขาเดินเดินไปดูความลาดเอียงตรงบ่อบาดาลตรงมุมนู้นอีกอะค่ะเนี่ยน้องบอยเขาเดินไป บอย แล้วมันมันต้องจับระดับว่าสูงกว่าถนนเท่าไหร่ปะไอ้ต่ำกว่าถนนกี่เมตรน่ะต้องจับไปไอ้ที่สูงเปล่าใช่เพราะว่าเพราะว่าอะไรปะ อีเจ้าที่ที่ผ่านมานะนะมันท่วมนะอีเนี่ยนะแล้วปรากฏว่ามันเสมอถนนเลย ทีนี้ถ้าเกิดทำเนี่ยความสูงอ่ะพี่อยากให้มัน อาจจะสูงกว่าถนนนิดหน่อยอ่ะไอไอคันเนี่ยพี่จะทำถนนเนี่ยนะ ถนนเนี่ย ยาวสักประมาณห้าหกเมตรเนี่ยไปจนจดนู่นเลยแล้วก็ถนนรอบอ่ะ ก็คือถนนเนี่ยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนกรอบรูปและภายในถนนน่ะพี่ก็จะทำคลองล้อมรอบอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะเดี๋ยววันมาพูดเดี๋ยวยิงระดับแล้วว่าจะเอาสูงกว่าถนนกี่กี่เมตรกี่เซน
เออ อ่า เพราะว่า พี่กำลังจะบอกว่าทางบอยบอยใช่ไหมต้อง รู้ว่าที่นั่นน่ะมันมันสูงมันต่ำกว่าถนนนะเท่าไหร่เพราะคุณปุ๊กเขาจะต้องคำนวณ
ใช่ ใช่ใช่
ดินที่พี่จะเอาขึ้นมาแล้วจะต้องขุดขุดความลึกของคลองกับบ่อข้างในต้องขุดประมาณไหนดินถึงจะพอทำโคกให้พี่ไง
ใช่ใช่ ใช่
นี่เราเราวัดไปยัง
วัดไปแล้วครับเดี๋ยวเขาไปคำนวณเองครับ
วัดแล้วนะเออ เพราะว่าคนแถวนี้เขาบอกยังไงพี่ห้ามต่ำกว่าลาดยางถ้าต่ำกว่าลาดยางเนี่ยน้ำมันท่วมเพราะที่ผ่านมามันปิ่มเลยไงอืม มันมันข้ามถนนปูนนะนิดหน่อยได้แหละตอนพี่ขับรถมาดูนะเอ้ยโอเคขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสวนสุพรรณหรรษา ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ